พระทรงเป็นแม่เมืองประเทืองชาติ ทรงนำราชปราดทุกข์สู่สุขสม ทั่วทั้งโลกประกาศนามความนิยม ชนชื่นชมพระแม่หลวงทรงห่วงใย ราชทุกร้อนสนพระทัยทรงไปถึง สุดซาบซึ้งในพระกรุณามหาศาล ผู้เจ็บป่วยช่วยรักษาพยาบาล ทรงประทานอาชีพไว้ให้ประชา ทสถิตในดวงใจไทยทั่วร่า เคียงคู่องค์ราชาพิสุทธิศิลป์ ผองประชารำลึกคุณชีวิน ทั่วธานินจารึกนามคุณความดี วาระ สิบสอง สิงหามาบรรจบ พระแม่ครบ แปดสิบเอ็ด พระชันษา ขอพระแม่คู่พระไทยคู่ไพ่ฟ้า เอสแบกกราบวันทาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ นนทบุรี เอสแบค